วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาอัปเดตนะคะหน้างานนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ ชั้นเดียวที่อำเภอสิชลค่ะ อยู่ในซอยวิริยะนะคะ ใครที่กำลังตามหาบ้านอยู่สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเดียเข้ามาได้นะคะ หลังนี้นะคะก็มีเจ้าของนะคะได้มั่นหมายไว้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ทาสีแล้วนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกันอ่าส่วนหลังนี้นะคะ ใครที่เล็งไว้ใครที่ถามเดียไว้เนี่ยสามารถที่จองไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็เรามาดูดูแลมาเตรียมพร้อมด้านเรื่องสินเชื่อกัน ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะเสร็จไล่เลี่ยกันเนาะอ่ะเดี๋ยวพามาดูว่า หลังนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะทาสีแล้วนะคะ ก็ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทาสีเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกเป็นโทนเอ่อกระเบื้องอะไรเนี้ยค่ะ ก็บ้านเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ ของเรานี่ทำอย่างดีเลยนะคะ บ้านคุณภาพบ้านดีนะคะ ต้องถามเดียนะคะ ตอนนี้ค่ะก็กำลังทาสีรองพื้นอยู่นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทาสีอะไรเสร็จปูเบื้องนะคะ ก็เดินไฟนี่ห้องน้ำเนี่ยอยากจะบอกว่าคลาสสิกและสวยมาก เป็นอะไรที่ เอ่อยิ่งทำยิ่งแบบให้มันหรูหรามาห่อเลยนะคะ ก็ใช้เอ่อกระเบื้องนะคะเนี่ยเป็นคนที่ทันสมัยนะคะ ตอนนี้ก็จะพัฒนาเรื่อยๆนะคะ ให้ตามแบบตามทันสมัยนะคะ แต่จะบอกว่าทำแล้วค่ะ ให้ห้องน้ำโอ่งโถงโล่งกว้างนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนอะไรเดี๋ยวรอที่จะใส่ผลิตภัณฑ์นะคะ นี่ค่ะ คลาสสิกมากนะคะเลือกทำให้คลาสสิกมากเลย ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็บ้านนะคะก็จะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ นี่ทาสีแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกก็เหมือนที่บอกค่ะห้องน้ำนี่ห้องนี้ก็สวยหรูมาก หรูหรามากนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาดูแล้วก็ดีใจนะคะ ก็เนี่ยก็เดี๋ยวนี่ซิงค์นะคะ ในภายในครัวก็เราจะมีซิงค์ให้นะคะ นี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีเอ่อปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยมีเป็นพื้นเขาเรียกว่าโซนซักล้างนะคะพี่บริเวณบ้านนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานี่ห่างประมาณเกือบสองเมตรนะคะ นี่สวยมากนะคะ ก็มาจับจองไว้ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหลังเนี้ยค่ะก็จะเสร็จแล้วเนี่ยทาสีรองพื้นอะไรแล้ว ส่วนหลังนี้ค่ะ หลังที่กำลังก่อสร้างอยู่ ใครที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ากันมาได้นะคะ โทรค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สอง เก้า สอง แปด นะคะ หรือทางเพจบ้านและที่ดินนครศรีธรรมราชนะคะ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยเนาะอ่านี่หลังนี้ นะคะ หลังนี้หลังนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนหลังนี้ใครที่กำลัง อยากให้เดียดูแลนะคะ มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดียจะ ดูแลให้นะคะ เตรียมเรื่องเอกสารเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้จับจองกันได้นะคะ จับจองเข้ากันมาได้นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ